เสียงขู่เหมือนเดิมครับ
เอาพี่จับมันใช้มือเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ใช้มือจับ
ใช่ครับ
หมายความว่าไงครับพี่งูมันจะมา
อ่านี่เป็นเสียงหางลายคือช่วงนี้มันหายไป
เพราะอะไรพี่
น้อยมันด้วยอากาศที่มันไม่นิ่งอะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยว
แล้วมันหายไปไหนอะพี่
อ๋อไม่ออกครับ
มันอยู่ในรูของมันอย่างนี้เหรอ
ไม่ออก ใช่ครับมันอยู่ในพื้นที่มันออกหากินบ้างเป็นบางตัวบางโอกาสที่มัน
พี่อันนี้ไม่มีพิษใช่ป่ะ
ไม่มีไม่อันตรายเลยครับ เป็นงูสิงหางลายครับ หลายครั้งที่เรามาจับงูครับน้อยครั้งที่เราจะไม่เจอเขาอยู่บนต้นไม้นะครับ มีแค่บางครั้งครับอย่างเช่นครั้งนี้ครับ มาสแตนบายอยู่บนต้นไม้ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอาจจะเป็น หาลูกนกกินก็เป็นไปได้ครับ ตัวประมาณสัก เมตรหนึ่งได้แต่ความไวเขา สุดยอดครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ความไวในการจับเช่นกัน นะครับตอนนี้เขาเริ่มรู้ตัวครับโดยการแลบลิ้นครับ สัมผัสกับอากาศนะครับ จมูกของงูนี่ก็คือไว้ดมกลิ่นอย่างเดียวแต่ลิ้นไว้สัมผัสนะครับรับรู้ว่าคือ ข้างหน้าคือกลิ่นอะไร นะครับมีอะไรคือที่เป็นสัมผัสในการที่จะเราจะหนีหรือจะยังไงเดิน รับรู้นะครับสิ่งต่างๆที่อยู่บริเวณรอบข้างพร้อมยังครับ เดี๋ยวผมจะจับมาแล้วนะผมใส่กระโปรงกัน เห็นใช่ไหมครับ เห็นไหมครับมันสู้ครับผม มันสู้ครับนี่คือเสียงของสิงหางลายนะครับที่แสดงถึงอาการโกรธครับ นะครับผมบอกแล้วเขาไวครับถ้าเขารู้ตัวถ้ามือเราล้วงไม่ทันคือหนีอย่างเดียว นะครับ นี่เขาพร้อมจะหนี แต่ผมล้างไว้ครับ ยื้อเขาไว้นะครับเดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนทิศนิดนึงครับใจเย็นครับ ตอนนี้คือมันเป็นอาการแสดงการโกรธของเขานะครับว่าโอเคว่าเขาอย่ามายุ่งกับเขา นะครับเขาก็มีดีพร้อมที่จะฉกกัดเช่นกัน นะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับ ตอนนี้เขาไปไม่ได้แล้วครับ ผมดึงหางเขาไว้ นะครับ เสียงชัดเจนครับ มีเสียงในลำคอครับ ออกดังอ้อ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 ครับ เป็นเสียงขู่แล้วก็บิดคอเล็กน้อยครับ แสดงถึงซึ่ง นะครับ ว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะครับ ฉันก็มีดีอยู่กับตัวเช่นกัน
สามหกสามจากพระรามหก
นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปล่อยนิดนึงครับเพื่อที่จะ
สามหกสามจากพระรามหก
เปลี่ยนวิธีในการจับ
สองเปลี่ยน สามหกสามมสิบสามพระรามหก สองสามทราบ สามหกสามทราบศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
นี่ครับ ดูนะครับ เขาอาจจะหนีครับ แต่เราไม่ปล่อยเขาแน่นอน เราได้เขาแล้วครับ เสียงขู่เหมือนเดิมครับ
มันถูกอ่ะ
ขู่ครับขู่ครับ เสียงขู่เหมือนเดิมครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ เขาจะหนีอะครับ เรื่องเรื่อง นะครับ วิธีจับงูสิงเนี่ยมันเป็นงูที่เร็ว ต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับ นะครับ เขาเร็วมาก ต้องใจเย็นครับ ทนุถนอมใจเย็นๆกับเขานิดนึงนะครับ นุ่มนวลที่สุดนะครับ ถึงเขาโมโหไงเราก็ต้องใจเย็นๆครับ เย็นอย่างเดียว เย็นครับ เย็น ใจเย็นครับ นิ่งๆอย่างเดียวครับ นี่ครับ ใจเย็นครับ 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 เรียบร้อยครับ สำเร็จครับแน่ เราได้ละ สิงหางลาย เอาใจแช่น้ำครับ ใส่กระติก <laughs> แต่ดูทรงตัวนี้ยังงูวัยรุ่นอยู่เลยครับ
โอ้
กินสาบแรงมากครับ
พี่แถวนี้แถวนี้งูเยอะไหมอ่ะ
แถวนี้งูเยอะไหมไม่บ่อยนะ แจ้งผมว่าไม่บ่อย ถ้าถามมาบ่อยไม่บ่อยครับ ไม่บ่อย
อ๋อหนูเห็นพี่เอาตายแล้วสนิทกับบ้านนู้นเลยแสดงเขามาบ่อย
อะไรนะครับบ้านนู้นเขาเลี้ยงไก่ครับ
แสดงว่า
แต่บ้านพี่ไม่มีอะไร
อ๋อเลี้ยงไก่มันก็มาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ มันมันมาตามเหยื่อและอาหารครับ อย่างเงี้ยมันมา standby คือบางทีมีนกลูกนกนะครับ อาจจะมีหนูข้างล่างเงี้ยครับ มันมีโอกาสมาหากินได้
โหพี่สุดยอดเลย
perfect
พี่ขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับพี่ ขอบคุณที่มารอผมเช่นกัน